สบายดีสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาาต้องเหนือแล้วทุกคนมื้อนี้มาแปลกเนาะทุกคนมื้อนี้น้องตุ๊กจะพาทุกคนไปเก็บพักน้องทุกคนเนาะจะมีมูไปต่อยู่น้องเนาะทุกคนแล้วมูน้องตุ๊กหันจีแมนผู้เดียหันขัไปเบิรงนํากันเลยเนาะเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กขอเตอร์ไปน้องกันนะทุกคนเนาะเดี๋ยวอารถดกันนะทุกคนจีแมนไปนํำ เดี๋ยวไปเก็บพักพักแบตนะทุกคนเนาะพักแว่นเครื่อเรือหรือว่าไปเก็บหอยผอมเลยเนะยาะเดี๋ยวไปเจอกันยูที่น้องของน้องตุ๊กเลยนะทุกคน,นเราไปเบิ่งน้ำการหมูของน้องตุ๊กที่เป็นตะฮักตะแพงไปเดินเนาะทุกคนไปกันเลยทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุก๊กอยู่เฮือนมูของน้องตุ๊กจ้า สบาดีเด้อสวัสดีอันนี้คือมูหลังทุกหนอุตอนสมัยเฮียนเนาะทุกคนตอนสมัยเฮียนปฐมจะผ่อนมัธยมกูแหละปเมื่อวานจะไปเก็บเก็บผักขาหน่อเก็บผักเก็บหอยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเก็บมูกันอีกกปิตัองกับบัวบอบัวกับเอาไปเลยไปฝนเดยวนี้มาหวานเพื่อนมูอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ

จะนี่น้องตุ๊กกบมา,ออาหอดปลาแล้วทุกคนเนาะยะนี่กะพากันผืนหาเนาะก็เราจะไปเก็บผักเนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งกันเลยแบบน้องตุ๊กกับมูสี่ด่ายนอบอเหลือสี่แดนอันเดอรไปกินวิวทางล้างความงามเนาะทุกคนคนอันนี้คือมูน้องตุกนะ๊กเนาะงุกกลิ่นยามาดูอ๊อันเดอรยเป็นเด้อ เอ๊ะจูสองขันเสียมกันหมนนี่นะทีเดียวเหงาแทะยูนี่กันกันยังเห็นอยู่เลยนี่ยูนี่ก็มี trắng Chú, cao chỉ để พวกค้ดพวกคิดม่หว้านาจาดิ๊้านาจา นอนร, Adams, ร้อยอันลุงสมเพ่งอันพวกคิดดื้อพวกคิดดื้อมาวนข้านอนจ่าดิ่กเลนปอปานอนจ่า ให้นอนร้อยอันลุงสมเพ่งอัน,น วิทยาหันแดง ิบป no. ีสาวสาดแล้วยังไงมาหาน้อยนี่แต่มมีตัวทากอย่อยตัวห่ก็เอานอยเอาไปแก้งเอาหัวบ่สู là. Được. Đi có thử đó nó. Ai Đẹp bà chú Cắt là há hết tắc nôi để Chân lẹ ta bụng mi vèo à Sai ta bụng ván มอะลรบ็ติดนอคนนออันนี้คือของมูอันนี้คือของลงตุกเนาะของลงตุกได้ทำแหน่งหรอของมูได้ทำแหน่งหรอทุกคนเดี๋ยวนอหายขึ้นที่นีอ่ะนอน่างามลงเลงบอเอาไปเอาไปเป็นตัวพลวดเลย น้องามๆอ่ะเนาะทำๆดีด้วานอันไายลุงสมเพลงเหรอนาะนี่เลยอันนี้อันนี้เพลงนี้ถ้าจุดนี่เลถ้าจุดิมชวลอะเดี๋เฮ็ดอ่อนน้องหายเส้เพงเขาฮีบาเขาหูหาทุกคนเนี่ยนี่้องกไปหาน้องมาละเนาะ แบ่ความเออะพอนี้พอนีทัดพอนีทัดไอหนี้แต่ขินบันเอ๋ชิปเก็บผักน้ำมูเนาะทุกคนแล้วก็สีงานก็ไป่ทังเทิงเนาะทุกคนแล้วไปถอดพุนละจีทายคิดทุกคนเบิรงเด้อร์คิดนี้กาสิเดล่าทุกคนไปก่อนผักก็ไล่ก็ติดตามน้องตุ๊กเดอร์สองสาวลาวซัมเหนือเนาะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายเด็ก